สวัสดีครับ ดู๋อยู่ไหนวันนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปทำบุญไหว้สักการะหลวงพ่อทันใจที่วัดดอยคำนะครับสำหรับประวัติคร่าวๆของวัดพระธาตุดอยคำนะครับ วัดพระธาตุดอยคำเป็นวัดสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่ อายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ตั้งอยู่บริเวณดอยคำด้านหลังอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบ กิโลเมตร วัดพระธาตุดอยคำมีความสูงจากระดับที่ราบเชียงใหม่ราว หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร และมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า เมตร วัดพระธาตุดอยคำมีลานชมวิวที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์รอบเมืองเชียงใหม่ และยังเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าทันใจ ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า ห้าร้อย ปี และที่ทุกคนเห็นดอกมะลินี้ก็คือพี่ๆที่เคยมาไหว้พระขอพรกับหลวงพ่อทันใจแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ก็ต้องมามาแก้บนโดยการซื้อดอกมะลิครับ ซื้อดอกมะลิมาไหว้แก้บนนะครับ ดอกมะลิก็จะมีวางขายเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงระหว่างทางที่เราจะขึ้นมาบนวัดนะครับ แต่ไว้ดูแนะนำคือมาไหว้พระขอพรก่อนนะครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่ประสบความสำเร็จตามพรที่ขอแล้วก็ค่อยมาแก้บนกันอีกรอบหนึ่งครับ แล้ววันนี้เราก็มาทำบุญขอพรกันนิดนึงนะครับ เพื่อให้จิตใจของพวกเราได้สงบขึ้นนะครับ จะได้มาตั้งใจทำงานนะครับ ใครที่มีเวลาหรือว่าใครที่มาเยือนเชียงใหม่ก็ดูอยากแนะนำนะครับ ดูอยากแนะนำให้มาไหว้พระทำบุญกันที่วัดพระธาตุดอยคำครับ ก็นี่เลยครับจะมองเห็นวิวเป็นตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ